ความสำคัญของสุขภาพ สิ่งที่เราทุกคนมีเหมือนกันคือการมีร่างกายและมีลมหายใจ ร่างกายและจิตใจเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ดำรงชีวิตต่อไปได้ สิ่งที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นที่จะให้ร่างกายคงไว้ซึ่งการมีลมหายใจได้ดำเนินไปด้วยดี คือภาวะของร่างกายที่ยังหายใจได้นั้นมีสุขภาวะหรือมีสุขภาพ แต่โอกาสที่จะรักษาสุขภาพนั้นมีไม่เท่าเทียมกัน ทำให้มีผลกระทบต่อระดับคุณภาพชีวิตและอายุขัย อายุขัยของคนเราจะสั้นหรือสิ้นสุดลงก่อนวัยอันควร ก็ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิต สิ่งแวดล้อมหรือพันธุกรรมของเรา ร่างกายที่มีการดูแลและทำนุบำรุงอย่างดี ย่อมมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ โดยปราศจากโรคภัยต่างๆ ทั้งทางกายและจิตใจ ความหมายของสุขภาพ สุขภาพมีความสำคัญยิ่งต่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของคนแต่ละคนและสังคม คำว่าสุขภาพหมายถึง สภาวะความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายและจิตใจ ไม่ใช่เพียงแต่การปราศจากโรคภัยเท่านั้น ในปัจจุบันความสุขสมบูรณ์เป็นคำที่ใช้แทนคำว่าสุขภาพดี ความสุขสมบูรณ์หมายถึงสภาวะที่เหมาะสมของสุขภาพ และเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตรวมทั้งร่างกาย อารมณ์ สติปัญญา การควบคุมตัวเอง การปรับตัว สังคม และสิ่งแวดล้อม องค์ประกอบที่สำคัญของสุขภาพ 1. สุขภาพกาย คือภาวะทางร่างกายที่มีความสมบูรณ์ แข็งแรง มีการพัฒนาหรือมีการเจริญเติบโตตามปกติของวัย 2. สุขภาพจิต คือภาวะทางจิตใจที่สามารถจัดการกับอารมณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. สุขภาพทางสังคม อยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่นได้อย่างปกติสุข 4. สุขภาพทางจิตวิญญาณ สามารถสัมผัสได้จากการรับรู้ จากการกระทำ หรือจากการรับข้อมูลต่างๆ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อสุขภาพ 1. องค์ประกอบด้านปัจเจก 2. องค์ประกอบด้านสิ่งแวดล้อม 3. องค์ประกอบด้านบริการสาธารณสุข สุขภาพองค์รวม เป็นความสมบูรณ์ของร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ ที่ครอบคลุมถึงภาวะการดำเนินชีวิต มีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข องค์ประกอบของสุขภาพองค์รวม 1. มิติทางกาย หรือสุขภาวะทางกาย หมายถึงร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง 2. มิติทางใจ หรือสุขภาวะทางจิต หมายถึงภาวะของจิตที่เป็นสุข จิตที่มองโลกในแง่ดี มีความเมตตา 3. มิติทางสังคม หรือสุขภาวะทางสังคม หมายถึงภาวะของบุคคลที่สามารถดำเนินชีวิตในสังคมใดๆ ได้อย่างมีความสุข 4. มิติทางจิตวิญญาณ หรือสุขภาวะทางจิตวิญญาณ หมายถึงภาวะของบุคคลที่มีความสุขสงบ ร่มเย็น มีรากฐานจากการมีสติ เกิดสมาธิ การดูแลและการส่งเสริมสุขภาพ คนที่มีสุขภาพดีต้องมีความสมบูรณ์พร้อมทั้งสี่ด้านคือ ร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ การดูแลและส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพร่างกายจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องไม่มีความบาดเจ็บของอวัยวะ ไม่มีโรค ไม่มีอาการเจ็บปวด การดูแลและส่งเสริมสุขภาพจิต จิตที่สดใสย่อมเป็นจิตที่เกิดจากการคิดดี กายทำดี ปากพูดดี สนใจแต่เรื่องที่ดี การดูแลและส่งเสริมสุขภาพทางสังคม สุขภาวะทางสังคม เป็นเรื่องการสามารถอยู่ในสังคมต่างๆ ได้อย่างมีความสุข เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการให้และมีการรับ การดูแลและส่งเสริมสุขภาพจิตวิญญาณ เป็นการปฏิบัติของจิตที่เกิดจากการเรียนรู้ การฝึกฝน จนเกิดความสงบจนถึงระดับของการเกิดสติ การส่งเสริมสุขภาพ โดยการใช้หลัก 6 อ อ ที่ 1 อาหาร อ ที่ 2 ออกกำลังกาย อ ที่ 3 อารมณ์ อ ที่ 4 อนามัย อ ที่ 5 อากาศ และ อ ที่ 6 อบายมุข แนวทางในการประเมินสุขภาพด้วยตนเอง การตรวจสุขภาพประจำปีโดยแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะเด็ก ผู้สูงอายุหรือคนชรา และผู้ที่มีโรคประจำตัว แต่การตรวจในลักษณะนี้ ผู้เข้ารับการตรวจต้องมีการใช้จ่ายค่อนข้างสูง การประเมินสุขภาพด้วยตนเองโดยใช้แบบประเมินที่มีความเหมาะสม น่าจะไม่ต้องตรวจสุขภาพทั่วไปจากแพทย์ตามเวลาที่เคยได้รับการตรวจ แต่ผลทางการดำเนินการด้วยตนเองจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเพื่อสร้างเสริมสุขภาพและดูแลสุขภาพต่อไป แนวโน้มของสุขภาพของคนไทยในอนาคต สำนักงานปฏิรูประบบสุขภาพได้กล่าวว่า ระบบสุขภาพของเราใช้จ่ายเงินมาก แต่ได้ผลตอบแทนด้านสุขภาพต่ำ ประชาชนยังต้องเจ็บป่วยและล้มตายกันเป็นจำนวนมากด้วยโรคและสุขภาพ ในปี 2557 สถาบันวิจัยประชากรและสังคมได้กล่าวว่า ดัชนีชี้วัดทางสุขภาพปีนี้ โรคอ้วนที่เป็นภัยเงียบทางสุขภาพ และนำมาสู่การเจ็บป่วยที่เกิดจากภาวะอ้วน สาเหตุของการเกิดโรคอ้วนนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่น่าจะมีมาจากการรับประทานร่วมกับความรักสบาย ซึ่งแตกต่างกับในอดีต พบว่าคนในอดีตมีน้ำหนักตัวเกิน หรือเป็นโรคอ้วนน้อยมาก หากครอบครัว สังคม และประเทศไม่กระทำการใด น่าจะพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าได้ว่า ประเทศนั้นจะเกิดความสูญเสียจากโรคอ้วนต่อไปในอนาคต